มึงได้อนุญาตจากใครมา
เอา
ผู้บังคับกองร้อยใช่ไหม หรือ
โบร้อย
ฮะ
ผมว่าร้อยครับ
อ๋อผมว่าร้อยบอกให้มึงใส่เข็มขัดแบบนี้เหรอ
ครับ
สวัสดีครับ
แล้วมึงใส่เสื้อ มีตาโล่ด้วยผู้หญิงติดงอมแงมเลยมึง ผู้หญิงเห็นตาโล่ไม่ได้เลยติดงอมแงมเลยนะ
เออ
จริงหรือเปล่าพี่
เดี๋ยว
อ้าว
เดี๋ยวแหวน
ต้องเลือก
แหวน
จะเอาครูแล้วเอาพยาบาล
เอาอะไร
เอาให้เลือก
เอา
ก็ได้
ให้เอา
นักเรียน
ให้มึงเลือกเอง
ให้เลือก
เขามีสิทธิ์มาเลือกอะไรมึง
เอาหมดแหละขอให้มีเอา
เอาแม่งหมดละใครให้เอาเอาหมดเลย
ใครให้เอาเอาแม่งหมดแหละ
เออระวังเอแตกนะมึงเป็นตำรวจระวังเอแตก
ที่มาก็แรกไปเยอะ
เนี่ยลักษณะ
กูเป็นตำรวจอะปีแรกปุ๊บกูยึดกะลีจนท่วมมาเลย
แต่แต่ถ้าก็กินเหล้าตำรวจไปก็อาจจะไปพูดมากไม่ได้พอได้
จะเคยไหมนับนะ
เออ
เราส่วนจะเคยไหมนะ เอาแม่งหมดแหละ
เออกระเทยกูก็เอา
จะเอามันไว้ทำไมอ่ะ
เออมันของดีๆ
เออ
แต่ไม่เสียตังค์กระเทย
เอาแม่งหมดอ่ะ
ของดีทั้งนั้น
หัวเราะใหม่ดิหัวเราะใหม่ดิ หันหัวเราะทางนี้
หัวเราะแบบผู้หญิง
สะใจ
เยี่ยมเลยน้อง
ครับ
มึงไม่ยึดพื้นให้กูดูอ่ะ หมื่นครั้ง
เอาสักทีเอาสักทีเอาสักที
เดี๋ยวมันป่วยไง
ได้ได้กี่ที
พรุ่งนี้มันต้องเข้าเวร
เฮ้ย ไอ้รุ่นนี้ไอ้
พรุ่งนี้วันเสาร์จะไปทำงานที่ไหน
เอาสายตรวจเขาออกตัวเขาไม่ได้หยุดนี่
มันไม่ใช่สายตรวจ
สายตรวจรถยนต์
มา
มันอยู่บนโรงพัก
เอาเลือกเลยคนไหนคนไหน
อยู่คู่ดาบพัฒนา
ได้กี่ทีได้กี่ที
ผู้ดาวพัฒนา
ไม่ถึงยี่สิบพี่
ตรงเป๊ะตรงเป๊ะ
โอ้โห
อะไรนะ
จบมาใหม่ๆหาเอ้ยมันเป็นยังไงเนี่ย
กูไอ้กูยึดทีเป็นหมื่นอ่ะ หมื่นครั้งมึงถามกูดูดิ
ยึดเลยเย็ดยึดเลยเย็ด
ยึด
เนี่ยนึกว่าเย็ด
เออแต่ยึดพื้นมันไม่มัน เหมือนยึดไง ปฏิบัติ
ที่
กูสั่ง มึงต้องทำ
เอา
อ๋อพี่
มึงมีเกียรติเหลือเกินนะมานั่งในตู้รถไฟเนี่ยมึงมีเกียรติมาก
ตอนนี้ที่ไหนขี่ไปก่อนได้เปล่าครับ
อะไรนะ
ขี่ไปก่อนได้เปล่า
อ่ามึงเอายี่สิบให้กูดูก่อน
เอา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวต่อก่อนกูมา
หลีกหลีกทางให้น้องหน่อยไอ้เสื้อเหลืองหลีกหลีกทางให้น้องหน่อย
กูมาทวงคืนเก้าหมื่นแปดพัน
ได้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 
อ่า
เอาเอายี่สิบเลยพี่
เอาเอา
ยี่สิบทีก็พอ
เอาสิบห้าสิบห้าสิบห้า
เดือนห้าได้เปล่า
ยี่สิบ
สิบห้าบว
โอ้โห ตัดโมขอขอต่อได้แค่ห้าได้เปล่า
โอ้โห
เดี๋ยวกูถีบอ่ะเดี๋ยวกูถีบเดี๋ยวกูถีบ
ไม่ตัดโมมีห้าเทียว นับโกงได้ป่ะตอนอยู่เรียนผมนับโกง
เออจอมอ้วนโกง
สิบเก้ายี่สิบ
บ้า ทำไมนับไวเลยวะเอาไหม
สิบห้าสิบแปดยี่สิบ ยี่สิบแล้วครับ
โอ้โหมันอยู่ร้อยสองมันโกงว่ะ เอาไหมร้อยสองสู้สู้
อ๋อพี่ใช่เลย
เออ
อ๋อพอดีผมผมอู้บ่อย
อ๋อพอดีใส่เลือดแดกกันดิ
ธรรมดาไม่ธรรมดาอยู่
โอ้จอมอู้หลบตามตู้อู้ตามเตียง
โอ้ไม่ไหวแล้วพี่
พอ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 
อ๋อไม่ไหวแล้วใช่ไหม
สิบเก้า
ดาบมาก
พอพอไม่ไหว
จัดการ
พอพอพอ พักผ่อนนั่ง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 
ได้มึงไปนั่งเลยกูรู้แล้วมึงหลบตามตู้อู้ตามเตียง แล้วทำงานบนโรงพัก มึงจำหน้ากูได้ปะ
จำไม่ได้
มึงรับราชการไม่ก้าวหน้าแน่
นี่นี่เป็นไงเป็นไง อ่ะรุ่นนี้ไม่ใช่ต่อมีทุกคน
มึงจำกูได้ปะ วันนั้นมึงไหว้กูสี่ครั้งอะ